สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันสักประมาณ ครึ่งชั่วโมง วันนี้มัวแต่ แต่งต้นไม้แล้วก็ ภาพชัดไหมคะ ชัดไหมคะภาพชัดไหม แต่งต้นไม้เปลี่ยนต้นไม้ใหม่Bird of Paradise ค่ะเปลี่ยนต้นใหม่ค่ะ ต้นเก่ามัน เหี่ยวแล้วก็ตัดต้นใหม่มาแล้วก็แต่งกอมันด้วยค่ะกอมันก็เริ่มจะเสื่อมโทรมนะคะก็แต่งกอนิดนึงเพื่อที่จะให้ กอมัน เพื่อที่จะให้กอต้นไม้ มันโล่งขึ้นแล้วก็รับแสงเข้ามาในบ้านในบ้านฝั่งทิศตะวันตกพอดีเลยค่ะนะคะก็เป็นลานจอดรถแล้วก็อยู่ฝั่งทางขวามือ ออกจาก มองออกจากตัวบ้านไปนะคะแต่ถ้าจาก ประตูบ้านเข้ามาในบ้านก็จะอยู่ซ้ายมือสองฝั่งก็จะเป็นสวนนะคะเป็นสวนก็ ลานจอดรถก็จะจอดรถได้สองคันก็จะอยู่ตรงระหว่างสวนสองข้างนะคะสวนสองข้างนะคะก็ คนอื่นเขาก็เซตนะคะเซตกันโครงการเขาก็ปลูกต้นไม้แถมอ่ะเนาะ ต้นไม้แถมเขาก็ให้ต้นไม้มงคลต้นไม้แถมอะไรเงี้ยค่ะแต่ดิฉันไม่เอาของแถมต้นไม้นะคะแล้วก็ ไม่เอาของแถม ไม่เอาของแถมต้นไม้สวัสดีค่ะน้อง ไม่รู้น้องหรือพี่นะคะเนี่ยหนูวิน สมาชิกสายงานพี่นงน้อยใช่ไหมคะค่ะก็ ถามว่าทำไมเราถึงไม่เอานะคะไม่เอา ไม่เอาต้นไม้ของโครงการหมู่บ้านแล้วก็ไม่รับของแถมนะคะหญ้าก็ไม่เอาค่ะค่ะนะคะสวัสดีค่ะพี่สายใจ นะคะ ธรรมะสวัสดีกันนะคะวันนี้วัน ธรรมสวรรณกาโลนะคะเป็น ขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะบรรจบครบรอบมาอีก1ปีนะคะก็ถือว่าเป็นกลางปีนะคะเป็นกลางปี ก็ ทำไมถึงไม่เอานะไม่เอาของแถมที่โครงการให้นะคะแล้วก็ไม่ปูกระเบื้องทั้งหมดแล้วก็ไม่ถมหรือว่าไม่ถมทรายนะคะ ไม่ถมทรายแล้วก็ไม่ถมทรายแล้วก็ไม่ถมกรวดเหมือนกับคนอื่นบางคนเนี่ยเขาก็ ขี้เกียจตัดหญ้าเขาก็ถมทรายนะคะบางคนเขาก็ปลูกหญ้าเพื่อเป็นลานนะ เป็นลานให้ลูกๆได้วิ่งเล่นนะคะนะแต่ว่าช่วงที่ว่านะคะ เอามาซื้อบ้านเนี่ยลูกสาวดิฉันอยู่ปริญญาตรีนะคะอยู่ปริญญาตรีปีสองปีสองปีสองย่างปีสามรู้สึกนะคะแล้วก็เดี๋ยวนะนึกออกก่อนนึกก่อน อ๋ออยู่เริ่มอยู่ปีหนึ่งนะคะเริ่มอยู่ปีหนึ่งแล้วก็น้องก็จะอยู่ที่หอนะคะอยู่ที่หอแล้ว ก็ชอบมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงนะคะก็ไม่ชอบยุ่งกับ คนทั่วไปนะคะก็ชอบอ่านหนังสือแล้วก็เป็นเด็กเขาเรียกว่าเป็นเด็กเรียนนะคะลูกสาวนะคะ ลูกสาวเป็นเด็กเรียนนะคะก็ เขาไม่ชอบยุ่งก็ไอหลังเก่าที่เป็นสวัสดีค่ะคนสวย <laughs> สวัสดีค่ะพี่ลิมค่ะ เรารู้จักกันในเฟซนะคะแต่ยังไม่เคยรู้จักตัวจริงกันใช่ไหมคะ <laughs> อยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ยนะคะ ก็ นะคะแล้วก็ลูกสาวเนี่ยเขาไม่ชอบในเรื่องของ บ้านหลังเก่าค่ะบ้านหลังเก่าเราเนี่ยจะเป็นในลักษณะทาวน์โฮมนะคะเมื่อก่อนเราอยู่แฟลตนะคะ อยู่แฟลตเมื่อก่อนอยู่บ้านเช่า เริ่มตั้งแต่แต่งงานเลยนะคะก่อนแต่งงานก็อยู่หอพักของที่ทำงานนะคะก่อนแต่งงานก็อยู่หอพักอยู่กับพี่ชายแล้วก็มาอยู่หอพักพอต้องเข้ากะดึกนะอยู่หอพักเสร็จแล้วก็มาอยู่ พออยู่หอพักเสร็จ ก็แต่งงานก็อยู่บ้านเช่านะคะบ้านเช่าอยู่ห้องเช่าก่อนห้องเช่าก็ ลูกก็ หลาม่าเลี้ยงที่จังหวัดตรังนะคะก็แล้วหลังจากนั้นมาก็พอลูกเริ่มคลานเราก็อยากให้ลูกมีบริเวณนะเราก็ไปเช่าบ้านอยู่ที่คลองเรียนนะคะคลองเรียนนะก็ มีปัญหากับครอบครัวกันนิดหน่อย ก็ย้ายนะคะย้ายมาอยู่แฟลตเพราะว่ามันใกล้ที่ทำงานและอีกอย่างดิฉันเป็นคนขับรถนะคะขับรถมอไซค์ก็ไม่เป็นนะคะรถยนต์ก็เป็นถึงเป็นก็ไม่มีตังค์ซื้อนะคะ มอไซค์ก็เหมือนกันค่ะนะคะถึงขับเป็นก็ไม่มีตังค์ซื้อนะคะ ก็มาอยู่แฟลตการเคหะเพราะว่ามันค่าเช่ามันถูกดีนะคะมันแค่ 2,100นะคะ2,100แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟก็ถูกด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ใกล้ที่ทำงานแค่ เดินข้ามสะพานเหล็กรถไฟใครรู้จักสะพานเหล็กรถไฟบ้างไอ้สะพานเหล็กรถไฟที่มันอยู่หน้าโรบินสันนะคะมันก็ยังเป็นอนุสรณ์ที่ดีอยู่นะคะก็คือเป็นเส้นทางที่ เราเนี่ยใช้เดินข้าม เดินข้ามไป ฝั่งโน้นนะคะไปฝั่งโรบินสันเนี่ยก็คือเดินข้ามแบบเนี้ยทุกวันทุกวันทุกวัน เข้าเวรบ่าย 3นะคะก็เริ่มไปตั้งแต่ บ่าย 2 โมงบ่าย 2 โมงนะคะไปไหนก่อนคะ ก่อนที่จะลัดนะคะลัดสาย1สาย2สาย3นะคะไปเข้าที่ทำงานอยู่สาย3นะ เราก็ต้องไปไหนก่อนรู้ไหมคะ เราต้องไปแวะห้างก่อนเพื่อกินแอร์ค่ะนะคะเพื่อกินแอร์ เพื่อกินแอร์บางทีนะคะก็เดินข้ามไปแล้วก็ร้อนใครรู้จัก อะไรนะมันเดือยรู้จักไหมคะมันเดือยหน้าโรบินสัน หน้าสถานีรถไฟหน้าสะพานเหล็กค่ะมันเดือยแล้วก็ใกล้กับมันเดือยก็จะมีลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นที่มีรสน้ำจิ้มรสจัดจ้านนะคะแล้วก็มีพวกผักพวกอะไรที่เขา ใส่รวมๆกันโอ ถ้าว่าใครอยู่หาดใหญ่ก็จะรู้จักไอ้ที่สถานที่ที่มันเป็นของกินที่สมัยโบราณนะคะสมัยโบราณนะคะแล้วก็ กลางวันก็ไม่ต้องทำ ลัคนา อ๋อเพื่อนเพื่อนที่ทำงานค่ะนะคะ กลางวันนี้เราไม่ต้องทำกับข้าวนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าประหยัดประหยัดก็คือ เป็นคนเข้าเวรกะดึกนะคะก็คือเข้าเวรบ่าย 3บ่าย 3ออกเที่ยงคืนออกเที่ยงคืนติดลูกค้าก็มาติดลูกค้านี่ไม่ได้ถึงว่าลูกค้า นั่งดิ้งหรือว่า book นะคะ ลูกค้า มาใช้บริการที่โรงแรมแล้วก็เช็คบิลเขาเรียกว่าออกจาก แผนกช้าอะไรเงี้ยเราก็ต้องรอจนกว่าแคชเชียร์เขา จะปิด <laughs> นะ กินข้าวยังนะอย่ากินเยอะนะอ้วนนี่ขนาดว่าวันนี้เป็นวันพระนะคะก็กินมังสวิรัติวันนี้ก็กินข้าวต้มนะคะข้าวต้มใส่ผง seasoning ผง seasoning เห็ดหอม ผง seasoning เห็ดหอมนะคะ by ชวงโฮนะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากชวงโฮนะก็มีสารสกัดเห็ดหลินจือ มีตัว สาหร่ายนะ มีตัวสาหร่ายบาวสวัสดีค่ะบาวนะคะแล้วก็มีตัวสาหร่ายนะคะ ก็ซองหนึ่งนะคะซองหนึ่งก็ต้ม ต้มข้าวต้มนะคะข้าวที่เรากินแล้วเหลือเป็นข้าวเย็นเนี่ยค่ะก็เอามาตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ข้าวต้มเนี่ยใส่ข้าวเนี่ยไปนะคะใส่ข้าวไปแล้วก็คนคนคนนะคะ ก็เท ผงปรุงรสเนี่ยค่ะซองเดียวนะคะซองเดียวโดยที่ว่าข้าวต้มเนี่ยก็คือเป็นได้ถ้วยใหญ่นะคะซองเดียวนะซองเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็ตอกไข่นะคะที่บ้านจะกินสองไข่นะกินไข่สองอย่างนะกินสองไข่นะกินสองไข่นะ ก็คือไข่เป็ดกับไข่ไก่นะ ฟังดีๆนะกินสองไข่นี่หมายถึงว่ากินไข่เป็ดกับไข่ไก่นะวันนี้วันพระนะคะไม่พูดทะลึ่งนะคะแล้วก็ แล้วก็ตอกไข่เป็ดกับไข่ไก่เนี่ยใส่ลงไปเพราะว่าไข่เป็ดกับไข่ไก่เนี่ย คุณค่าทางสารอาหารเนี่ยไม่เท่ากันเพราะว่า เป็ดเนี่ยมันต้องเลี้ยงแบบปล่อยค่ะมันถึงจะเกิดนะคะมันถึงจะออกไข่แต่ไก่เนี่ยต้องให้มันกิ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 นนั่นแหละค่ะ สวัสดีครับน้องบ่าวสวัสดีครับ วันนี้ น้องวิไลฟ์สดแล้วยัง <laughs> นะคะก็ ต้องคือไข่เนี่ย เขาบอกว่ามีโปรตีนสูงนะคะมีโปรตีนสูงแล้วก็มีเลซิตินด้วยนะคะในช่วยในเรื่องของการ ลดอาการอัลไซเมอร์นะคะอัลไซเมอร์แล้วก็ช่วยในเรื่องของการยืดหยุ่นนะยืดหยุ่นผนังหลอดเลือดแล้วก็เป็นกรดอะมิโนที่ทำให้ ไม่แก่ด้วยนะคะ ใครที่ มีความคิดว่ากินไข่นะคะกินไข่แล้วจะมีคอเลสเตอรอลสูงนะมีคอเลสเตอรอลสูงมี เขาเรียกว่ามีโปรตีนเยอะเกินไปบางคนเป็นโรคไตนะบอกว่าเนี่ยกินไข่ไม่ได้นะกินไข่แล้วมีโปรตีนเยอะทำให้เป็นไตโรคไตจริงๆแล้วโปรตีนที่เขาพูดนะ ว่าในกรวยไตที่เป็นโรคเป็นโรคไตแล้วก็มีโปรตีนเยอะเนี่ยจริงๆแล้วจะบอกว่าอะไรรู้ไหมคะมันคือโปรตีนที่มันเกินใช้เกินแล้วมันล่องลอยอยู่ในระบบเลือดแล้วมันหลุดเข้าไป ในระบบไตนะคะเพื่อที่จะกรองเอาตรงนี้เข้ามาก็คือเหมือนกับว่าไตมันรั่วนะคะแล้วก็มีโปรตีนเนี่ยก็คือหลุดเข้าไปนะอันนั้นไม่ใช่โปรตีนที่อยู่ในแบบนี้นะคะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจนะคะก็ไม่กล้ากินจริงๆแล้วไข่เนี่ยก็คือเป็นโปรตีนที่ดีมากเลยนะคะก็ แล้วพอเสร็จนะคะพอเสร็จนี่พูดซะน่ากินแล้วนะคะแต่ว่ามันหมดเวลากินแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่า งดกินอาหารหลังเที่ยงวันนะคะจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะก็ เมื่อต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตักมาใส่ถ้วยแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ เสียดายมากเลยนะคะไม่ได้ไปจังหวัดตรังนะ ซีอิ๊วขาวตราแกะนะคะ ซื้อทีละ1ลังเลยนะลัง170 บาทนะ10 ขวดนะ1ลัง170 บาทตกขวด17 บาทนะคะก็ ซีอิ๊วเนี่ยอร่อยมากนะคะของเขาเนี่ยแต่ว่านี้ใช้ซีอิ๊วแม็กกี้นะคะก็ ซีอิ๊วเสร็จแล้วก็พริกไทยป่นพริกไทยก็ไม่ได้ซื้อนะคะพริกไทยเนี่ยหลานปลูกพริก ปลูกทุเรียนอยู่ที่ชัยยานะคะแล้วเขาก็มีปลูกพริกไทยนี่ก็ปลูกพริกไทยด้วยนะคะได้กินไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะที่บ้านก็ปลูกพริกไทยเหมือนกันแต่ยังไม่เคยปล่อยให้สุกนะพริกไทยเนี่ยก็คือตำเองตำแล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะใส่ขวดแล้วก็ใส่ตู้ใส่ส่วนฟรีซนะคะเพราะมันจะไม่ขึ้นราแล้วกินได้ทั้งปีนี่คือเคล็ดลับนะคะแล้วก็ใส่พริกไทยนะคะแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวนะกระเทียมเจียวเหมือนเราซื้อกระเทียมมาเยอะๆแล้วก็มันมีบาง บางกลีบนะคะก็คือบางกลีบบางซีกเนี่ยมันฝ่ออะไรเงี้ยเราก็ทุบทุบทุบแล้วก็มาเจียวใหม่นะคะมาเจียวใหม่แล้วก็เก็บไว้มาเจียวเป็นกระปุกไว้แล้วก็เก็บไว้เวลาทำแกงจืดหรือว่าทำข้าวต้มอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็คือได้หนึ่งมื้อเลยนะคะได้หนึ่งมื้อเลยก็ วันนี้ก็ ได้บุญเยอะนะคะเพราะว่าหนึ่งก็คือทานมังสวิรัติแล้วก็ งดอาหารนะคะงดอาหารหลังเที่ยงวันก็คือรักษาศีลแล้วก็ทำบุญใส่บาตรแล้วก็ช่วยนะ ช่วยหลวงพ่อเนี่ยก็คือวันนี้วันพระนะเป็ดวันนี้ 7:30แล้วฮะกว่าจะบิณฑบาตมาถึงที่หน้าบ้านเพราะว่าเป็นวันหยุดแล้วคนก็ใส่บาตรเยอะนะก็ช่วยท่านเนี่ยเอาของนะไปไว้ที่วัดด้วยนะคะวันนี้ก็แล้วก็ไปช่วยทำความสะอาดกระถางธูปด้วยพอดีแมวมันเข้าไปขี้นะคะไปขี้ที่ตรงพระพรหมนะคะกระถางธูปนะคะช่วยทำบุญด้วยนะคะวันนี้ก็ได้บุญเยอะนะคะสาธุนะคะก็ขอให้บุญกุศลนี้ทำให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะไม่เจ็บไม่ไข้กันนะคะ นะคะวันนี้คืนนี้ไม่รู้ที่วัดเขาจะมีเวียนเทียนหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูนะคะก็ แล้วก็นะคะพอเล่าต่อนะคะเล่าต่อนะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นมาก็ ดิฉันก็ย้ายมาอยู่ที่แฟลตการเคหะแล้วก็พอเริ่มนะคะเริ่มลูกสาวเนี่ยก็อยู่ เริ่มอยู่ป.1 ป.2 นะคะ ดิฉันก็มีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า ตอนนั้นยังไม่รู้จักชวงโฮนะคะยังไม่รู้จักชวงโฮดิฉันก็มีความคิดว่า ถ้าคนเรามันจะอยู่แบบเช่าเขา ศิริลักษณ์กองไผ่อ๋อสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะนะคะ สาธุค่ะ <laughs> นะคะ ทำบุญทุกวันเลยเมื่อวานไปห่มผ้า